คลิปสั้นวันนี้นะครับสตังค์จะพาคุณผู้ชมมารู้จักใบส้มแป้นนะครับ ซึ่งเป็น พืชชนิดหนึ่งที่ชาวบ้านที่นี่เอามาแกงกับปลาเม็งฮะ
มันจะมีลูกด้วยแต่ตอนนี้มันไม่เป็น
อ๋อที่
ครับ
นี่ไงมันมีลูกไอ้แก่แห้งอยู่ ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ลูกไม่เป็นเลยครับตอนนี้
อ๋ออันนั้น หล่นมาจากอะไรไหม
นั่นดอกสักลูกสักลูกสัก
เขาเรียกว่าได้นะครับนี่
ใบส้มแป้นขี้ม้า
อันนี้ชาวบ้านที่นี่เรียกว่าใบส้มแป้นขี้ม้านะครับก็คือมันจะมีลูก
ครับ
กลมๆคล้ายๆส้มจี๊ดนะครับ แล้วก็
ลูกส้มเหมือนเนี้ยครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหมครับเวลาสุกก็จะสีส้มใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
ขออนุญาตหน่อยนะครับ
จ้า
<laughs> แต่ว่าส่วนที่ชาวบ้านมักจะนิยมกินก็คือส่วนของใบนะฮะเอาไปใส่ในแกงคั่วทีเหรอ
แกง กะทิปลาเม็งคั่วปลาไหล
อ๋อ อ๋อ
คั่วปลากระทิงอะไรแบบนี้ครับมันจะหอม
อ๋อ ใส่ในแกงคั่วกะทิปลาเม็งแกงคั่วปลาไหลแกงคั่วปลากระทิง
อืม อืม
อ๋อแล้วก็เอาใบส่วนแบบไหนครับ
มันจะหอม ใบที่แม่แก่จนเกินไป
ใบเพสลาด
ใบเปสลัด
<laughs>
นี่ผู้ใหญ่
ไหนพี่สุ
อ๋อ พี่โตบอกว่าผลของใบส้มแป้นขี้หมานะครับ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนส้มจี๊ดนะครับ และรสชาติเปรี้ยวมากเลยนะ <laughs> ถึงว่าไม่ค่อยมีคนนิยมกินลูก
ใช่ใช่เขาเลยไม่นิยมครับ
อ๋อ เราจะตัดเอาใบที่ไม่แก่เกินไปและไม่อ่อนเกินไป
ใช่ครับ
นะครับ
แต่ส่วนมากก็ใช้ได้เกือบทั้งหมดแหละครับ
ขออนุญาตดมได้ไหมมันหอมไหม
ได้ครับหอมหอมมากครับ
โอ้โห
กลิ่นหอมมากกลิ่นแรงมาก
หอมอย่างแรงเลยอ่ะ
ครับ
หอมเตะจมูกเลยนะ
ถูกต้อง
เวลาถ้าเอาไปใส่ในแกงคั่วนี่คงจะแบบ
ใช่มันจะหอมมาก
หอมมากเลย
ครับ
นี่คือใบลักษณะแบบนี้ที่เราจะเอาไปกินเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับ
เอาไปฝานหั่นไอหั่นให้มันเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆแล้วไปใส่
ก็พูดได้ง่ายว่าแบบมันจะเอาไปใช้แทนใบมะกรูด
หอม ใช่
นะครับ เพราะว่าพื้นบ้านเราเนี่ยมักจะนิยมกินกันแบบนี้สำหรับคนที่นี่นะ
ใช่ ใช่
ใบส้
ใบส้มแป้นขี้ม้า
มแป้นขี้หมาครับ
ครับ
ภัตตาคารบ้านทุ่ง